ครับ <laughs> คือมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น คือระหว่างที่ผมกำลังเข้าเล่น Pet Simulator X อยู่นั้น เพราะว่าจู่ๆทำไมถึงเข้า Roblox เข้าไม่ได้ เพราะว่าผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้ เพราะว่าคือเหตุการณ์นี้มันจึงเกิดขึ้นก็คือ Roblox ล่มตั้งแต่ตอนเที่ยง มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสาเหตุเพราะจากอะไร เพราะว่าคือ Roblox พอล่มผมที่เว็บไม่ใช่โทรศัพท์ แต่โทรศัพท์ยังพอเล่นได้อยู่ว่า เพราะว่าคือถ้าพออัปเดตมาแล้วคือของมันจะหาย ซึ่งถ้าเข้ามาปุ๊บของมันจะหายทันทีเลย ซึ่งมันต้องเอาสักเลี้ยงใหม่เลย <laughs> ซึ่งอย่าเพิ่งเข้าเล่นเกมนะครับผม ต้องรอผู้พัฒนาเกม Roblox จะอัปเดตนะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวทุกคนก็เล่นเกมอื่นไปก่อน ยกตัวอย่างเช่น ROV Free Fire แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็คือ Cookie Run Kingdom Asphalt 9 นี่แหละ แล้วก็ Asphalt 8 ด้วยนะ <laughs> คือเราเล่นเกมแข่งรถพี่มันสายรถอันเนี้ย เนี่ยนั่น เนี่ยคือดูจาก status อันนี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนั้นนะ <laughs> ดูจากอันนี้คืออันนี้ยังเข้าไม่ได้เนาะ ผมถ่ายเอาไว้ให้แล้วนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องนะ คือผมถ่ายเอาไว้ให้แล้ว เพราะว่าคือ Roblox กำลังอัปเดตอยู่โอ้ตัวอีกไม่ช้า ซึ่งตอนนี้ บ่ายโมง 49แล้วจะบ่าย 2แล้วเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับผม ทุกคนก็ไปรอเล่นไอ ROV ก็ได้ Free Fire ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นเกมแบบแข่งรถก็ได้นะ <laughs> ไม่ว่า โอเค ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผม ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย